วันนี้เรามาที่อุทยานนะครับ วัดป่าหลักร้อยครับ มาเที่ยวเล่นกันนะครับ พาเด็กๆมาชมสิงสาราสัตว์ มุนเลียว อุ้ย ลิงใหญ่ ลิงใหญ่ เฮ้ย ระวังลิงนะเด็กๆ เฮ้ย โอ้ กลัวนี่ โอ้ เยอะแยะเลย มอเตอร์ไซค์จอดด้านหลังถ้ำเสือ โอ้โห ดูครับ ลิง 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 เฮ้ย หมาหรือเปล่า ฮะ โอ้ เป็ด ตัวใหญ่มากครับ เที่ยวชมดินแดนนรก ไปเลย เขาบอกให้เดินตามลูกศรชี้ด้วย กลัวไหมนี่ อยู่ที่โนนไทยครับ นครราชสีมา โอ้ ปากทางครับ ก่อนทางเข้า ครับ มีหมาสวัสดีพร้อม โอ้ย มา มา ครับ ดินแดนนรก โอ้ กลัวไหม กลัวไหม อุ้ย หัวกะโหลก นี่ เฮ้ย มีกลัวด้วยเหรอ กลัวทำไมอ่ะ เฮ้ย อันนี้ถ้ำ ถ้ำ ถ้ำ สำนักพญายม เอ้า เด็กน้อยเข้าไปไหม กลัวไหม โอ้ย ไม่กล้าเข้าไปดอก ฮะ เราไปทางข้างๆต่อดีกว่า <laughs> ใช่ไหม เปรตไหม เปรตไหม นี่เขาทำอะไรกันเนี่ย โอ้ ตำรวจจับ นั่งกงเหล้ากัน กลัวเนี่ย โอ้ มีเหรียญไพ่ด้วยครับ อันนี้อะไรนี่ โอ้ ลากกระทืบบ่ วัว วัว นี่อะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ตู้รับบริจาคขุมนรก เฮ้ย กลัวไหม
อะไรตัวนั้นมากลัว
ตัวไหนกลัว
ตัวนี้มันเป็นของที่ยุ่ย
ตัวนี้มันเป็นอะไรเนี่ย
มันแบบว่าครับ แม่มันเป็นของผี
นี่ครับ
ดูนี่ดูนี่
วัดป่าหลักร้อยอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา
มวย ไข่นี่
เงียบเหงาครับ
ไม่ดู
โอ้หนึ่งตัวมวยเออ
ไม่ดูนี่
อ๋องัว
เออ
พ่อเป็นอะไร
อันนี้อะไรนี่ มันผ่าอะไรกันครึ่งหนึ่งนี่
มา อะไรน่ะ
คืออะไรเนี่ย
ไว้พาคน
กล้วยผ่าคน โอ้ อันนี้อะไรวะเนี่ย สูงใหญ่แท้ ปอนลองเข้าไปดูกล้าปะ
นี่อะไร
มันกลัว
ไม่กลัว
มันเป็นดินแดง
อันนี้อะไรนี่หนู กรงขังอะไรเนี่ย
พวกนี้ชอบพูดโกหก หลอกลวง
ชอบพูดโกหกหลอกลวงอ๋อตัดลิ้นด้วย
อืม
อ๋อเขาตัดลิ้น
สาม เดี๋ยวนี้มันหยอดได้นี่
ผิดศีลในกาม โอ้มียังมอไซค์แหกโค้งอีก
เออ
ล่มก็ขวดเราแน่เลย สงสัยเมา
เอากอง
<laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวมันได้อยู่
เปิ่มเคยเห็นยัง
ที่หนำโทรมาตรงไหนให้ดู
ปอนเคยเห็นยัง นี่ดูงัวดูนี่งัวทำอะไรนี่
วัวมัน
งัวทำอะไรคนนี่
ฮัลโหลนะฮะ
วัวมันกระทืบคน
ฮะ
วัวมันกระทืบคน
มาวัดอะไรนางพาไปวัดสมานมิตรนะ
วัวมันกระทืบคน โอ้ย
อยู่โนนสูง
นี่จะไปตีมัน
เจียวดูวัดดูวัด ดู
ที่มี ไอ้นั่นนะอะไรท้าวเวสสุวรรณน่ะนะ
อะไรนี่
เท้าเวสสุวรรณ
ดูแลคนป่วยนี่นี่
มันนี่อยู่
โอ้พาไปกราบไหว้เฉยทำบุญ
อุ้ย ห มีเลื่อยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยนี่เลื่อย
เฮ้ยเลื่อยอะไรเพิ่ม
ที่คนก็ถูก
เลื่อยอะไรเนี่ย
มากราบ
เฮ้ย
ท้าวเวสสุวรรณ
ตีทำไมอ่ะ
12 ล้าน คนโนนสูงน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อันตรายอันตราย
จักแล้วไม่เห็นรู้
อันนี้อะไรวะเนี่ย
เออถ้าเอาเห็น
คนป่วยเป็นเลือด
ถ้าเอาท้าวเวสสุวรรณมาใส่แล้วนางนะ
โอ้แกเป็นอะไรเนี่ย
รถเข็นอะไรวะรถเข็นมา
กินเหล้านี่หรือยังไง
มากินเรา
391 เนี่ย
โอ้
โอ้ มันเป็นเลือด
คืออะไรเนี่ย
8391มันเป็นตัว
มัน
เอาเลื่อยอะไรวะเลื่อยคน โอ้โห ปาดคอด้วย
ปาดคอด้วย
ปาดคอกลัวไหม
คนนี้เขาเลื่อยมาเลย
เลื่อยเนี่ย
ตัวนี้
ฮะ
เอาหอกมาเลย
อันนี้ เขาแทงเนี่ย
จิ้มเลย
พาแต่ไอ้นี่
เอาหอกมาจิ้มเลย
พาแม่วัดป่าลักร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระวังนะ
ตอนนี้อยู่
ตัว
โอ้
วัดป่าลักร้อย
ใหญ่ ดูต้นไปดู
ไปดูเร็วอุ้ยนี่
เฮ้ยไอ้นี่หัวโต
แต่ว่ากดได้นี่ดู
หัวโต
คืออะไรเนี่ย
หัวโต
ผ่าอะไรเนี่ย มัดคอนักเรียนทำไมอ่ะ ลงโทษเด็กดื้อ เขาบอกหยอดเหรียญแล้วจะร้อง5 บาท 10 บาท อู้ มีจระเข้ไง
จ้าจ้า
มีผีด้วย
อันนี้ใช้ขี้ต้มขี้แตกอยู่นี่
โอ้โห
อุ้ยต้มน้ำร้อนน้ำร้อน
เฮ้ยไอ้ พ่อ ไอ้นี่มีลงไปละ
เนี่ยอันไหน
นี่
เนี่ย
โอ้โห
ลอกแล้ว
วายค่ะอันนี้วายค่ะ
โอ้ อะไรเยอะแยะเนี่ยงงไปหมดเลยเนี่ย
ไปนั่งกันคือผี
ไม่ กินข้าวล่าง
นี่ลิง ลิงมีกล้วยนะโอ้คน
มีข้าวเปล่า
มีข้าพเจ้าครับด้วย ครับก่อน
ครับ
อันนี้เป็นวงโคราชครับ
เฮ้ย
เป็นเหมือนยาโมครับ
ใหญ่
ประวัติศาสตร์
ใหญ่
พ่อพญาเลเนี่ย แม่ยาโมพ่อพญาเล อันนี้คือพวก เขาเรียกอะไรนะเพลงโคราชที่เขาเต้นกันนะครับ
พ่อ
เฮ้ยอันนี้อะไรนี่
ปืนใหญ่
ปืนใหญ่ปืนใหญ่ยิงได้ไหม
ปืนใหญ่จะยิงใส่ยักษ์
ตกมาก่อน
ยิงใส่ยักษ์ด้วย
คนนี้กินน้ำเลย
กินน้ำอะไรเนี่ยเขาอ๋อเขาชมไงมาลำฟ้อนลำซึ่งอะไรเขา
นี่ ทะเลสวนมหาราช เป็นทะเลสวนมหา
เฮ้ยมีแทงกันด้วย
นี่ไง นี่ไง
หื
ทะเลสวนมหาราช
ใช่ไหมพระนเรศวรมหาราชเนี่ย ทำไมรู้จักอ่ะ
ก็เคยดูนะเคยดูนะการกล้วย
ได้ดูในก้านกล้วย
แต่ถือกัน
โอ้นี่นะ
ไอ้ก้านกล้วย
โอ้
ดูนะองค์ดำ
อยู่ก็องค์ดำด้วย
นี่ก้านกล้วยก้านกล้วยโตมาก
นี่นี่หนูหยอดเพลงดู
อ๋อเนี่ยเดินนี่ดิไปเลยลูก
หยอดหยอดหยอด
นะเขาเรียกว่าทำอะไรวะ
เขาเป็นวงเต้นหรือเปล่า ห้ามเคาะหรือทำลายเสียงดัง ห้ามขึ้นเวทีเดี๋ยวไฟจะช็อต ไปครับตรงนี้อะไรเนี่ย หมาเนี่ย หัวอะไร ตัวอะไรนี่ ตัวแมงเนี่ย เป็นเหมือนยักษ์เนาะแต่เป็นแมงเนาะ หัวเป็นแมง
แมงวัน
เฮ้ยงู มีงูด้วย
งูเหลือม
อุ้ย หมาเต็มเลย อันนี้อะไรเนี่ย
คนเขาเอา
คนเป็นหัวนกนะ
คนเอานกมาใส่
ไหนพญานาคโอ้นี่ไง พญานาค อันนี้ชายอะไร12 24 36 48คืออะไรเนี่ย หยอดเหรียญเนี่ย
หลวงพ่อหลวงพ่อ
ใช่ไหมน่ะ
ก่อนมึงอย่ากระโดดกระเต้นไหลเดินมันดีๆเด้อ เดินอย่าไปเยอะเดินให้มันเสมอ
นี่
ขายหวยนี่
ขายหวยนี่เออ ไปมาทางนี้มาทางนี้
ว่าตรงนี้งูจะกัดแล้ว
ไปดูสิงสาราสัตว์ต่อ ต่อไปนี้ครับเป็นเขตของไดโนเสารัสหรือเขตไดโนเสาร์ พันธุ์สัตว์ป่าที่สูญพันธุ์ ไปแล้ว เฮ้ยมีเต่าด้วยเห็นไหม เต่าเยอะแยะเลย นี่ไง
เต่า
ปื้มรู้จักไหม
ดูนี่
อันนี้เต่าเต่าปิดเม็ดด้วย เห็นไหมนี่
ดูนี่
นี่เต่าปิดเม็ด
ได้ดูนี่
โควิดโควิดเต่าปิดเม็ด ไหนซีเลย มาเถอะ ปื้มปื้มมาทางนี้มันจะเดินไปดูได้มาทางนี้ เออ เออมันจะกัดนะ นี่โซนสัตว์ป่าครับ
หมูด้วยมีหมูด้วย
มีหมูด้วยเนี่ย ไหน
หมาป่าหมาป่าใหญ่
หมาป่าใหญ่
หมาป่าใหญ่
อืม
โอ้โหฉลาดจ้ะ
งูงูโอ้ไก่ยักษ์เฮ้ยปลา
ไก่ยักษ์เนี่ย
ไก่ยักษ์ไก่ยักษ์
อืม มีอะไร
ได้เลยเขาคู่กัน
เฮ้ยไดโนเสาร์สู้กันเนี่ย
งูเขียว
เฮ้ย ปื้มจับไปให้แม่ด้วย โอ้ยโอ้ย ไหนไหนไหน โอ้ยนั่นไง ไดโนเสาร์ใหญ่ ตัวใหญ่เลยสีเขียวนี่ ปาด ใจเย็นๆไปเย็นๆไปพร้อมกัน
มาทางนี้
แล้วมันไปทางไหนต่อนี่
นี่
ปื้มปอนมาทางนี้ เราจะขึ้นแดนสวรรค์แล้วตกนรกมาแล้ว ต่อไปเราจะไปแดนสวรรค์ต่อ โอ้ไดโนเสาร์นี่ใหญ่มากครับ นี่แล้วขึ้นนี่แล้วหนู นี่ พระสังกระจายครับ ก่อนขึ้นแดนสวรรค์ เนี่ย เที่ยวชมแดนสวรรค์ นะครับขึ้นเนินตามบันไดครับเห็นไหม โอ้ มีอะไร คนปั่นกับปั่นหลายๆเนาะ โอ้
โอ้ช้าง
ปื้มขึ้นนี่ดีนะครับ
นี่หนู
เฮ้ย อันนี้เขาก็สร้างเป็นพระครับ เยอะแยะเลย
ได้ดู
อุ้ยมาชมวิวด้านหลังดีกว่าโอ้ ไดโนเสาร์ นะครับภาพมุมสูงครับ พระอะไรอะนี่นะ
พระสวนเวทมนต์
พระสวดเวทมนต์
พระสวดเวทมนต์ โอ้ ดินแดนสวรรค์ครับ มีองค์เทพต่างๆ เยอะแยะเลย โอ้ หลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อพุธ
เป็นพระ
เฮ้
นี่พระสวนเวทมนต์
อะไรนะ อะไรนะ
อะไรเขาปีนต้นไม้ อยู่ด้านล่าง
อยู่ด้านล่าง ปื้ม ปื้ม ปอน มานี่ อย่า <laughs> อย่าไปใกล้ อย่าไปใกล้ ใช่ ตอนนี้ก็น่าจะหลายปีแล้วครับ คนเงียบๆ ครับช่วงนี้ ปอน อย่าไปยืนแบบนั้น เอ้ย นี่ดูครับ นั่นองค์พระพิฆเนศครับ หลายปางเลยครับ โอ้
เออ เออ
โอ้ โอ้
มันมีวัดไผ่ลงวัวอีกที่หนึ่ง แต่ว่าไอ้เคก็ว่าเงียบคือกัน
บ่ อย่างว่าแหละ
แบบเหมือนกันเลย
สถานการณ์โควิดเนาะ คนเรามันก็ไม่ค่อยไปกัน โอ้ อย่างว่านะ คนสร้างได้ก็สร้างได้จริงๆ โอ้ นี่องค์อะไรนี่ใหญ่แท้ ฮะ นู่นนะ ถวายอะไรอะ อ๋อ ที่เขาใส่บาตรลงมารับแล้วก็เอาขึ้นเลยนะ ไอ้หมอนี่มันไม่กลัวอะไรเลยนะนี่ หน้าทางขึ้นก็จะประมาณนี้นะครับ ความใหญ่ ความโต ความอลังการ โอ้ นี่มันเป็นเหมือนยักษ์เลยเนี่ย แต่ว่าคนบ่ค่อยมาครับ เขาก็เลยบ่ค่อยมีเงินพัฒนากัน โอ้
รดน้ำ รดน้ำ
ครับ มาดูมุมชัดๆ ตรงข้างหน้าครับ อ๋อ ก็จะประมาณนี้ เป็นองค์ใหญ่ครับ ใหญ่ ใหญ่มาก ไป ลงเนินไปข้างล่าง เดินทางต่อ เที่ยวชม ระวังร่มนะ สถานที่รอบๆ ครับ ก็อยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็จุดไหนเนาะนี่ ปอน
มาทางนี้ มาทางนี้
แล้วก็จะไม่โผล่ไดโนเสาร์เนี่ย เนี่ยอ๋อมีจุดนก นกแก้ว นกต่างๆเฮ้ยมีลิงด้วย นี่ไง ลิงทำอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ย ลิงกินเหล่าหรือไงหรือหนู หนู หนูไหนเนาะ
ตกใจ
นี่หนูหนูหนู โอ้ หนูหลายอย่างครับตรงนี้ จุด จะมีผีเปรตเลยนะ โอ้ไปไอ้ผีที่ว่าเราหยอดแล้วมันกับลากไปลากมาเนี่ย
ผีปั่นจักรยาน
ฮะ ไอ้ช่าง อันนี้เราก็ผ่านมาไม่ใช่เหรอ
แล้วเองปั่นไปทางนู้น ไปทางนู้น
เออ ไปทางไหนยังลัดไปทางนี้เนี่ย หรือ อ๋อ ไปทางนี้แหละ ไป ครับผม
เอ๊ะถ้ำเต่าอยู่ไหนอยู่นู่นเลยอยู่
จักน่าจะขาดไปหลายอย่างอยู่ ไม่ค่อยได้ดู ครับผมกับประมาณนี้แหละครับ ที่ว่าพากันเที่ยวชมกันในวันนี้ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามในครั้งนี้ ขอบคุณครับ